ไส้อิ๋วน้อยพระถังซัมจั๋ง หลายๆคนถามว่าทำไมผมลูกมีแค่นี้ มันไม่ได้มีแค่นี้ มันกำลังงอกใจเย็น
มันยังขึ้นไม่ครบ
นะ เพราะว่าตอนดิสันตัวเด็กๆเล็กๆที่ดิสันเกิดมาสันก็ทรงนี้ ดูดิผมเต็มกระบาลไปหมดเลยเนี่ย นะคะ ไม่ต้องตื่นเต้น ลูกดิฉัน
ไม่ใช่สาขาย่อยนะ
เพิ่ง2 เดือนกับอีก ไม่2 เดือนกับอีก10 วันเองนะจ๊ะ ไม่ต้องตื่นเต้น เรื่องธรรมดา ธรรมชาตินี่ไซอิ๋วน้อย เอ้ยดูไว้นี่ทรงนี้ กำลังขึ้นเดี๋ยว
ผมอยู่บนหัวลูกเรามันจะมีปัญหาทุกคนเลย
จะมีช่วงที่ต้องโกนผมไฟด้วยนะคะ ช่วงกรกฎาก็เดี๋ยวมันจะขึ้นเท่ากัน ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ แต่มันเป็นธรรมชาติของเด็กนะ จะเยอะจะน้อยจะหนาจะบางก็เป็นผมของลูกเนาะ
ไม่ใช่หัวล้านเว้ย
ไม่ต้องตื่นเต้นกันนะจ๊ะ
เรื่องหัวล้านอย่าบูลลี่เด็ก
นะนะนะไม่ต้องตื่นเต้นพุทโธ สบายมากอยู่แล้ว นะ